มาแล้วครับคลิปนี้ผมจะพาไปเอา Toyota Chaser นะครับผมปี เก้าหนึ่ง นะครับคันซ้ายมือเลย ยี่สิบ แต้มครับทำตามนี้ได้รับรถเลยครับแบบฟรีๆ สั้นๆ ง่ายๆ ไม่กี่ quest นะครับตัวนี้เป็น quest ขับห้ามชนนะ เล่น สอง อันนี้นะครับ ก็คือกดเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นแข่งจับเวลานะครับ คือเราห้ามชนนั่นเอง แล้วก็เข้าเส้นชัยไปตามเวลามันนะครับ จะมีเวลาให้ต่อเนาะก็ตัวนี้จะเป็นสี่ quest ย่อยด้วยรถนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามร้อย Export นะครับ เป็นคันนี้นะครับออกมาขับเลยนะครับ แล้วก็จูนยังไงก็ได้แล้วแต่คุณนะครับก็แต่งมาเลยนะครับ ให้วิ่งได้แรงๆอ่ะสองนะครับ แต่งสีรถคันนี้ใหม่นะครับ เข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเปลี่ยนสีรถนะครับ ตามนี้เลย เข้ามาในบ้าน Design Paint นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเลือก Paint Car นะครับอ่ะแล้วก็กดเลือกตรงรูปสเปรย์สีนะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีครับ อันสีไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ save ครับอ่ะจากนั้นครับสะสมสามดาวที่เนินกระโดดนะครับ ก็คือแบบไปมันจะมีเนินนะครับ เนินที่มันเป็นเรียกเครื่องหมายตกใจนะครับ ตรงนี้เล่นซ้ำไปซ้ำมานะครับสามครั้งก็ได้ก็จะได้ดาว ครั้งละหนึ่งดาวครั้งละหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวอย่างนี้ครับครบสามครั้งก็จะได้สามดาวนะครับ ประมาณนี้แบบง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับก็ขับไปไหนก็ได้นะครับให้ได้สี่กิโลเมตร คือขับไปห้าโลก็ได้ครับขับไปเลย สี่จุดแปด ไม่พออ่ะก็เขาอยากได้ สี่จุดแปด แล้วก็ขับไปเลยครับห้าโล เราติ๊กไปที่ไกลแล้วให้ดูตรงนี้นะครับซ้ายมือเนี่ยก็จะมีนับกิโลถอยหลังให้เรานะครับ แล้วแต่เราจะติ๊กไปนะครับตัวนี้เป็น quest ถ่ายรูปรถนะครับกับตัวนักสืบที่อยู่บนปีกเครื่องบินนะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้เลยสนามบินร้างด้านล่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่ที่ผมจอดรูนะครับเป็นรถแล้วก็กด P ถ่ายรูปนะครับ กด Enter เพื่อติ๊กถ่าย ก็ถ่ายให้ติดทั้งรถแล้วก็ไอตัวตุ๊กตาด้านบนนะครับอ่ะโอเคติ๊กถูกแบบนี้แสดงว่าเสร็จครับ ตัวนี้เป็นแข่งกับบอทยากสุดนะครับ ให้สีฟ้านำสีแดงนะครับ โดยทีมเราจะเป็นสีฟ้านะครับ กดไฟล์ทีมเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะจับทีมให้เรา แล้วก็ใช้คันนี้นะครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ ชนะง่ายมาก อันนี้ผมได้ที่หนึ่งมานะฮะ ทั้งสองด่านเลยนะครับ แข่งชนะสองด่าน ก็สังเกตนะครับ ตรงสีด้านนี้ครับ สีฟ้าเนี่ยก็คือที่หนึ่งนะครับ เราจะได้แต้มเยอะนะครับ ยิ่งเราทีมเราขึ้นมาเยอะเราก็ยิ่งได้เยอะนะครับ ผมช่วยกันทำเนาะ ตัวนี้เป็น quest top speed นะครับ ด้วยรถ Ford Class A แปดร้อยนะครับ นี่ครับ ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมไปแต่งเครื่องมันใหม่ อยู่ตรงนี้นะ ด่านตรงนี้นะครับ ก็วิ่งจากขวาไปซ้ายคือวิ่งที่ทางด่วนนะครับ ใช้คันนี้เนาะ ผมวางเครื่องเข้าไปใหม่เป็น วี สิบสอง นะครับ จะได้วิ่งสบายๆนะครับ พอวิ่งได้ปุ๊บให้สังเกตนะครับ ชึบนะครับ เข้าตัวสีส้มไปแล้วมันก็จะเสร็จ quest ตัวนี้ครับ วิ่ง สามร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะได้ Toyota Chaser ตัวนี้ครับ ปี เก้าหนึ่ง ครับ เดี๋ยวจะลองรีวิวคันนี้ให้ดูนะครับผม สวัสดีครับ